โอเคครับ ยินดีด้วยกับชัยชนะของซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ซุปเปอร์เล็กก่อนหน้าที่จะเจอกับก้องธรณี กระแสในโลกโซเชียลพูดถึงมวยคู่นี้เยอะมาก ให้ซุปเปอร์เล็กไปต่อสิบหนึ่งอย่างนี้ รู้สึกไงบ้าง
อ่า ตรงนั้นจริงๆแล้วผมไม่ได้คิดอะไรครับ ผมก็เป็นนักชกคนหนึ่งที่ อ่า เรื่องพวกนี้ผมไม่ค่อยคิดหรอก เพราะว่า อ่า เรื่องจริงแล้วมันอยู่บนเวที แล้ววันนี้ก้องธรณีก็ทำให้เห็นว่าน้องเขามาดีจริงๆ แล้วก็ การพัฒนาของน้องเขาดีมาก ผมต้องยอมรับเลยนะครับว่าการเปลี่ยนแปลงของน้องเขาเยอะมากจริงๆ
ตอนประกบให้มาเจอกับก้องธรณีเนี่ย ในใจลึกๆของเราเนี่ยคิดว่า อืม ไฟนี้มันมันน่าจะหนักหนาสาหัสหรือว่าไม่เท่าไหร่
อ่า จริงๆพอประกบขึ้นมาผมก็รู้สึกดีใจครับ ผมรู้สึกดีใจเลยตั้งแต่ที่ทีมงานประกบมา เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมมีไฟท์ที่จะชกอยู่แล้วในเดือนกันยา แต่ว่าที่ผมรับรับชกเพราะว่าอ่าระหว่างผมชกปีเอ่อต้นปีผมชกเดือนกับทาคิรุเสร็จซึ่งมันห่างกันยาเกินไปผมเลยว่าถ้ามันได้ชกก่อนมันจะดีกับตัวผมอะไรเงี้ยครับ
ครับ เหมือนเป็นแบบ warm up
ก็ไม่ไม่ถือว่าวอร์มครับ ก็ได้ขยับร่างกายดีกว่า
นะฮะ ปะทะไปแล้ว เป็นไงฮะ เหมือนอย่างที่เราคิดไหมว่า อืม
ก็ วันนี้เอาจริงๆถ้าไม่มีไฟหน้ารออยู่ไฟนี้อาจจะ ทำได้ดีกว่านี้แน่นอนครับ แต่ว่ามันคิดไปถึงไฟหน้าแล้วว่าพอมันมาเจอในวันนี้เราต้องแบบ ก็ไม่พอใจในผลงานตัวเองเท่าไหร่ เพราะว่า เราอยากเราอยากออกมากแต่มันกลัวพลาดอะไรเงี้ยครับ ซึ่งผมก็ไม่อยากพลาด เพราะว่ามันมันมีไฟสำคัญรอผมอยู่อะไรเงี้ยครับ
อือหือ ก็ถือว่าชกไปยังยังดูว่าเอาเกรงๆไปนิดนึงในในการออกอาวุธ
เออใช่ครับ ผมยังดูเกรงไปในตัวเองครับ
นะฮะ สองยกผ่านไปเป็นไงฮะ ชกได้ตามแผนที่เราต้องการไหม
เอ่อก็มีจังหวะที่เดินทำบ้าง มีจังหวะที่ตั้งรับบ้างครับ ก็ยังอยู่ในเกมของตัวเองครับ แล้วก็พยายามหาจังหวะที่แบบเอ่อลูกฉับฉวยแบบ ตัวเองซ้อมมาครับ แต่มันก็ทำไม่ได้มาได้ช่วงเอ่อยกสาม
อือหือ
ที่ได้ลูกซ้อมมาได้สองสามแข้งครับ ได้แค่นั้นเอ่อตอนช่วงยกสามครับ ทำให้ก้องธรณีมีอาการ
อืม อาวุธของก้องธรณีเป็นไงหนักไหม
เอ่อหนักครับหนักครับเอ่อมีหมัดซ้ายที่ดี แล้วก็แข้งซ้ายที่ดีครับ แล้วก็มีศอกไปด้วย
ไวด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่
ชกแล้วก็โอเคหลังจากชกสามยกแล้วก็มั่นใจว่าชนะแน่นอนไม่มีปัญหาอะไร
ครับผม
นะครับ จุดที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขก่อนที่เราจะไปอเมริกา
อ่าอันนี้เยอะเลยครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยคือผมปล่อยเวทขึ้นไปชกที่ร้อยสี่สิบห้า
อืม
แล้วอย่างหนึ่งคือ ไฟนี้ก็ ไม่น่าจะได้พักนาน เพราะว่า จะต้องเตรียมตัวที่จะไปชกในไฟหน้าเลย เพราะว่าเป็นการปล่อยเวทเป็นการเรื่องน้ำหนักเรื่องอะไรหลายๆอย่างด้วยครับ
อย่างไฟเนี่ยซุปเปอร์เล็กต่อยร้อยสามสิบห้า ไฟหน้าไปต่อยร้อยสี่สิบห้า
ใช่ครับ
น้ำหนักมันต่างกันถึงสิบปอนด์
ใช่ครับ
คิดว่ามันมันจะมีปัญหาอะไรไหมฮะในการชกในครั้งต่อไป
เอ่อผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาครับ เพราะตอนนี้ผมมีทีมนักวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในที่ตรงนี้ แล้วก็เอ่อมี เอ่อซึ่งน้ำหนักตัวผมเองมันเยอะอยู่แล้ว ซึ่งจริงๆการพักฟื้นประมาณ ประมาณสิบวันนี้น่าจะน้ำหนักน่าจะเต็มที่
ก็กินเข้าไป
ใช่ครับ
นะ <laughs> แต่กินด้วยออกกำลังกายด้วยครับนะฮะแล้วก็ดูดูเทปคู่ต่อสู้ในครั้งต่อไปด้วย
ใช่ ครับ
คู่ต่อสู้ครั้งต่อไปนี่หนักหนาสาหัสมาก รู้สึกไงบ้าง
ก็เหมือนที่ทุกคนเห็นครับเอ่อแฮกเกอร์ตี้เป็นนักชกที่เก่งครับเป็นนักชกที่เก่งแล้วอยู่ในเอ่อตอนนี้เขาอยู่ใน มั่นใจมากช่วงนี้เขามั่นใจมากเพราะว่าเขาชนะมาหลายไฟต์แล้วก็เป็นการชนะน็อกด้วยครับ
คิดว่าระหว่างจากไฟท์ที่เราชนะแตกแฮกเกอร์ตี้จนมาถึงตอนนี้แฮกเกอร์ตี้มีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างครับ
เอ่อมีความเร็วครับมีความเร็วมีอาวุธที่เอ่อคล่อง มีรูปร่างที่ใหญ่ขึ้นครับ
แต่จากการให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศดูเหมือนแฮกเกอร์ตี้เขาค่อนข้างจะ เหมือนค่อนข้างจะให้การเคารพคุณมากเลย รู้สึกยังไงครับ
ก็ ครับ <laughs> ก็ขอบคุณครับ <laughs>
โอเคครับ
ทีนี้ก็พอเราจะปล่อยไปต่อยร้อยสี่ห้านะแฟนๆก็เป็นห่วงว่าในอนาคตนี่ถ้าเกิดเราขึ้นไปร้อยสี่ห้าแล้วเนี่ยอย่างไฟต์นี้มาต่อยร้อยสามห้าแล้วก็ทำน้ำหนักประมาณสักสิบสองสิบสามโลที่เราออกข่าวไปคิดว่าในอนาคตเนี่ยมันจะเป็นปัญหาไหมพอลดจะจะลดกลับมาต่อยร้อยสามห้าเหมือนเดิม
เออ
เอ่อจริงๆผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าตัวตัวผมเองตอนที่เอ่อชกมวยไทยอยู่ผมก็ปล่อยเวทไปชก เอ่อในร้อยสามแปดร้อยสามเก้าบ้างเงี้ยผมชกอยู่ร้อยสามสิบอะไรเงี้ยผมก็เคยปล่อยเวทขึ้นไปอะไรเงี้ยมันก็มีบ้างครับ ผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมยังทำร้อยสามห้าได้ผมก็คิดว่าผมยังอยากต่อยที่ร้อยสามห้าด้วยถ้าสมมุติว่าผมไปชกแฮกเกอร์ตี้ร้อยสี่สิบห้าถ้าผมไปชนะแฮกเกอร์ตี้ได้อะไรเงี้ยผมก็ อยากลองดูสักสักครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นความท้าทายใหม่ๆของผมอยู่แล้ว
อันนี้อยากให้เดานะครับ เพราะว่าทางคุณชาตรีเนี่ยบอกว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ยกันยายนเนี่ยทาเครุอดีตคู่ต่อสู้ของคุณจะมีรายการน่าจะต่อยที่ลุมพินีด้วย ถ้าให้ซุปเปอร์เล็กเดาครับช่วยเดาให้เราหน่อยครับว่าน่าจะเจอใครครับ
<laughs> อันนี้ไม่รู้เลยครับ ถ้าถ้าเดา ไม่รู้ครับอันนี้ไม่รู้
เออถามอีกนิดนึงฮะสำหรับซุปเปอร์เล็กเนี่ยนะฮะก็แน่นอนว่าในกระแสโลกโซเชียลเนี่ยได้มีการพูดถึงซุปเปอร์เล็กกับรถถัง ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เจอกันอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อความคาใจหลายๆอย่าง ในส่วนตัวแล้วมองไง
ก็เอาจริงๆแล้วผมผมคิดว่าอ่าอยู่ที่บอสชาตรีมากกว่าครับจริงๆถ้าประกบมาหรือจัดขึ้นมาอย่างผมตัวผมเองเป็นนักมวยผมก็ชกครับ
อือหือ
ตัวรถถังเองเป็นแชมป์อยู่รถถังก็ต้องชกครับเพราะว่ายังไงผมอ่ารถถังก็ต้องรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าผมอยากได้แชมป์จากเขา ใช่เพราะว่าต่อให้เราแบบว่าเราสนิทกันแต่ว่าบนเวทีเราไม่สนิทกันครับบนเวทีเราเต็มที่เพื่อให้แฟนมวยสนุกด้วยแต่ว่าข้างล่างเราพี่น้องกันเหมือนเดิมแต่ว่าเวลาเราชกกันเราเต็มที่
สนิทกันนี่ไปไปเตะบอลด้วยกันด้วยป่ะ
ก็สนิทกันประมาณหนึ่งครับก็พูดคุยกันหยอกล้อกัน
อ่าฮะ
ก็ปกติ
แล้วถ้าเจอรถถังนี่มีสองกติกาเรื่องนะซุปเปอร์เล็กจะเลือกเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือเป็นมวยไทยเดียว
เอ่อถ้าเป็นเอ่อจริงๆได้ทั้งสองนะครับเพราะว่าผมก็เป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งเนาะผมก็อย่างถังชิงอย่างถังเอ่อมาชิงก็ได้อย่างเงี้ยครับอย่างผมเอ่อ รถถังเป็นแชมป์มวยไทยผมก็ยังอยากชิงอะไรเงี้ยก็อันนี้อยู่เป็นเรื่องของอนาคตครับ <laughs> แล้วแต่ว่าจะจัดในกติกาไหนครับ
อันนี้พูดถึงตัวซุปเปอร์เล็กเองได้ทีมที่ดูแลเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์การกีฬามานานยังครับ
ก็ เพิ่งได้มาช่วงต้นเดือนครับก่อนที่จะชกหนึ่งเดือนกว่าใช่ครับ
อืม เหมือนกับทางซุปเปอร์เล็กเองเคยเล่าให้เราฟังว่าพอได้วิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์การกีฬาคนนี้มาแล้วเนี่ยเหมือนว่าระยะเวลาพักเนี่ยอย่างเช่นหนึ่งนาทีฮะมันพักเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันพักได้เต็มอิ่มกว่า
ใช่ครับมันมันโล่งขึ้นกว่าเดิมครับจากระบบหายใจเราอะไรเงี้ยในรูปแบบการซ้อมแต่ว่าวันนี้ต้อง ผมก็อาจจะออกมายังไม่ดีครับแต่ว่าเราดูไฟหน้าเราดูไฟหน้าดีกว่า
อืมครับผมนะครับอ่ะงั้นท้ายนี้แล้วกันมีอะไรใช่ไหม
ครับ ครับพี่ขออีกคำถาม
เอก
เมื่อกี้บนเวทีซุปเปอร์เล็กได้กล่าวกับทาง แฟรงก์อ่ะแล้วก็หลายๆคนในที่ได้ดูทางบ้านหรือในเวทีบอกว่าไฟต์หน้าจะจัดหนักให้แฮ็กเกอร์ตี้เนี่ยพอจะบอกได้ไหมจะจัดหนักในวิธีไหนในสไตล์ของซุปเปอร์เล็ก
ก็จริงๆในไฟนั้นผมตั้งใจอยากเปิดเกม อยากเปิดเกมใส่แฮกเกอร์ตี้
จะมีภาพที่ ให้แฟนมวยชาวไทยได้เห็นเหมือนซุปเปอร์เล็กอัดใส่ทาเครุไหม
ก็ ผมอยากทำอย่างนั้นนะเพราะว่าผมตั้งใจที่จะอยากชกมากผมอยากผมอยากชกเขามากแล้วผมหวังด้วยผมหวังด้วยผมคิดว่าผมจะเปิดเกม
ถ้างั้นครับช่วยฝากบอกอะไรถึงคู่ต่อสู้คนต่อไปของคุณหน่อยครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับวันนี้คุณดูผมอยู่แต่ว่าวันนั้นไม่เหมือนวันนี้แน่นอนครับ
สุดท้ายนี้ อยากให้ซุปเปอร์เล็กนี่ฝากถึงแฟนคลับ ทั่วประเทศแล้วก็ทั่วโลกตอนนี้เป็นระดับโลกไปแล้วฝากถึงพวกเขาหน่อยครับ
ก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามผมทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติเองไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองก็ขอบคุณที่เชียร์ผมครับไฟนี้ผมอาจจะยังไม่ดีครับแต่ว่าไฟหน้าครับฝากเชียร์ผมต่อครับผมจะทำหน้าที่ของตัวเองและผมจะพาผมจะไปเอาแชมป์กลับมาที่ประเทศไทยครับ
เชื่อว่าพวกเราจะได้เห็นแฮกเกอร์ตี้นี่ขาเหมือนทาเครุนะ
ครับ
ก็ไม่แน่ครับไม่แน่ในวันนั้นครับ
โอเคครับน้องขอบคุณมากครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับซุปเล็กครับ